เอาล่ะนะครับวันนี้จากผลงานที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมของศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับเราขอยกให้เขาเป็น
ครับ
Man of the Match นะครับซึ่ง ใน Toyota Hilux Revo นะครับเราจะมีเรื่องราวของผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมผู้เล่นจากไทยลีกนะครับจาก
ครับ
Toyota ไทยลีกที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมแม้ว่าจะเล่นในทีมชาติก็ตามซึ่งวันนี้เรายกให้ศิวรักษ์เทศสูงเนินเป็น
ครับ
Man of the Match ในเกมนี้นะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบเรื่องราวของศิวรักษ์เทศสูงเนินก็คงจะต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าจุดสตาร์ทของศิวรักษ์อยู่ตรงไหน
ใช่ครับโอ้โหศิวรักษ์นี่เป็นนักเตะที่จริงๆแล้วครอบครัวเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่พอมีฐานะนะพี่ปู
ครับ อืม ฮะ
พ่อของเขาเป็นผอ.กกทที่โคราช
อืม
ที่บ้านนี่มีโคนมเลี้ยงโคเลี้ยงอะไรอย่างนี้เลยนะมีฐานะเลยแล้วก็ในช่วงที่ตอนนั้นเนี่ยศิวรักษ์เล่น
ครับ ครับ
TOT เล่นองค์การโทรศัพท์พี่ก๊อกเนี่ย
ครับ
แล้วคุณ เนวินซื้อทีม
อืม
การไฟฟ้า
ครับ
ไล่จะซื้อพอซื้อทีมเนี่ยดึงศิวรักษ์เข้ามาศิวรักษ์นี่เป็นมือหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะพี่ปู
ยาวนานมาก
ต้องบอกว่าวันนั้นที่เทค
นะครับ
PA เนี่ย มาจนถึงบุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
มี10 กว่าปีแล้วอะ
ครับ
ศิวรักษ์ไม่เคยต้องบอกว่าไม่เคยที่จะตกเป็นมือสอง
ครับ
ศิวรักษ์ใครจำได้ซีเกมที่โคราชเคยตกเป็นมือสองวีระเกิดพุทธา
อืม ครับ
สุดท้ายวีระฟอร์มตกศิวรักษ์กลายเป็นมือหนึ่งจนพาทีมคว้าเหรียญทอง
ครับ
ศิวรักษ์ไม่ใช่คนที่มีความย่อท้อมีความมุ่งมั่น
อืม ครับ
แล้ว ไม่ใช่คนที่เสียงดังโวยวายพี่ปู
ครับ ในบทบาทของผู้รักษาประตูทีมชาตินะครับศิวรักษ์อาจจะอยู่ภายใต้เงื้อมเงาของกวินธรรมสัจจานันท์
ครับ ในช่วงนั้นใช่ครับ
ในช่วงหนึ่งนะฮะสินทวีชัยหรัตนกุลในช่วงหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วศิวรักษ์ก็มีฝีมือพอสมควรแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยสองผู้รักษาประตูที่เราพูดถึงเนี่ยเก่งมากๆแต่ว่าศิวรักษ์ก็มาเร่งเครื่อง
ครับ
นะฮะ
อืมใช่ครับ
มาแซงขึ้นมาในขณะที่กวินก็ไปอยู่เบลเยียมแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงสินทวีชัยก็เลิกเล่นทีมชาติ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ศิวรักษ์ก็ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งทีมชาติสลับกับฉัตรชัย
อืมใช่ครับ
อันนี้คือจุดที่เขาเร่งเครื่องขณะเดียวกันกับถ้วยของบุรีรัมย์ศิวรักษ์กวาดทุกรางวัลแชมป์ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ยืนหยัดเป็นมือหนึ่งโดยตลอดมือสองของบุรีรัมย์แทบไม่มีโอกาสได้ลงเลยยศพลเทียงดาได้ทุกถ้วยเหมือนกันแต่ได้ลงเล่นน้อยมากๆนะฮะ
ใช่ครับ จะต้องย้ายไปอยู่ขอนแก่นพี่ปูคือให้ย้ายด้วยยืมตัวด้วย
ครับศิวรักษ์มาแซงทางโค้งนะครับซึ่งก็เหมือน Toyota Hilux Revo นะครับตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะ รักษาร่างกาย
ครับ
ยืนระยะด้วยระเบียบวินัยนี่เป็นสุดยอดระเบียบวินัยคนหนึ่งนะ
โอ้โหเขาเป็นคนที่ ต้องยอมรับว่า
ครับ
ในสมองเขา
อืม
หรือว่าการใช้ชีวิตของเขาคือฟุตบอลพี่ปูเขามีสมาธิกับการฝึกซ้อมเขามีสมาธิกับการเล่นแล้วเขามีสมาธิกับเขาบอกว่าในการใช้ชีวิตประจำวันคือไม่นอกลู่นอกทางจากฟุตบอล
ครับ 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 และสิ่งที่ศิวรักษ์นะครับเอาชนะทุกความท้าทายนะครับซึ่งเป็นคอนเซปต์เดียวกับโตโยต้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
นั่นก็คือในช่วง AFF Suzuki ครับหลายคนมองว่าศิวรักษ์อาจจะถึงเวลาที่จะต้องอำลาทีมชาติไป
ครับ
ด้วยสภาพร่างกายปฏิกิริยาอายุที่มากขึ้นนะครับแต่วันนี้เราเห็นศิวรักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ชนะความท้าทายในการกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมชาติไทยแล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ชนะซูรินามแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามนะฮะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โหสุดยอดต้องให้ Man of the Match เขากับ2เซฟที่ทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะได้ 1-0พี่ปุ๊ก
ครับ นั่นคือเรื่องราวของ Toyota Hilux Revo นะครับที่เรามาฝากกันวันนี้นะครับ